ฮึ มีหยังล่ะ โอ้ กระแยงสอง
จะแย่งสองสอย สอยหนึ่งคือ ตวนแต่ ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งอยู่น้ำซี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผมว่าผมสิยกได้พี่น้อง ทีมงานมันแบบว่าบ่สำบายปานใดเลยนี่ ผมว่าผมสิยกเอง สะดุ้งออกมากับ2เส้นเคิงกับขาสะดุ้ง8ศอก ผมเอาทีมงานมาซอยอันถือนี่ให้ทีมงานถ่ายให้ เดี๋ยวผมสิลองยกเบิ่ง ครับ เอาดีตอนนี้ เบิ่งพี่น้องยางไตไหลบื้อๆ นี่ครับขาสะดุ้ง8ศอกนี่2เส้นเคิงที่พี่น้องของ เอ้ยเต็มของแท้ๆมื้อนี้เฮา เอาพี่น้องเดี๋ยวผมใส่ซอยทีมงานนะครับถ้าเบิ่งผมยกเลยครับเดี๋ยวผมสิยกเองให้ทีมงานไทยให้โอเคครับ รุ่นกันเลยยามแลนมันนี่เนาะ อีกจักเครื่องชั่วโมงนี่
เจียก็มายกอยู่นี่
เฮียก็อยู่หันเด้บัดทีนี้ก็หลังๆมานี่ <coughs> อยู่นี่ก็ได้กันปลาสอยไปยังแต่ว่าอยู่นี่สิเป็นพวกเหอะพวกทั้งลางมีแต่เหอะเลยนี่ มองนี่ใกล้ง่ายสุดแต่ว่าเป็นของ ปลาตองปลาเติงหลายๆ ตอนได้ปลาตองก็ได้อยู่หันเด้อล่ะ ที่เอาไปลาบกินตอนนั้น ได้ยินเสียงเพลงอยู่บ่ ฮะ เสียงเพลงตึมๆอยู่เด้
โอ้บ่ฮอดดอก
ไอ้นั่นแล้วอยู่บ่บ่อยู่เราบ่ได้มาตอน
อืม
เป็นยังล่ะ ไปแป้ง เอาอยู่บ่
สามตัวสอง
ให้ยายลองติ ยายลองท่านได้ฮอดใส่อยู่แล้วมาสั่งการแล้วเดิ
เออธรรมดาแหละ
เออก็บ่ได้ว่าก็สิไปให้เรา ไปแปง เขาเอิ้นอีหยังไปแปง
จาก
คนไทยแหมศัพท์ทางเฮานี่อีแปงอีแปง
ปลากะมังปลากะมัง
แม่นอยู่บ่
เออ
แต่เก่ามันบ่ผ่านปากกะแยงเด้จริง เสียงนก ค่าอย่างน้อ มันมีเหอะติ แต่เก่าคือบ่ค่าวะ ตรงนี้5 โมงกันในหอดพันแลนปานใดเนาะ5:30พุ่นเด้ปานเนี่ย แต่เก่าหม้องนี้บ่พลาดไปไทยเด้
แว่งสองเที่ยแล้วพี่น้อง
มันบ่แก่ นี่ล่ะ ต้องจังซี่แต่ว่าสิยกท่านปลาสอยบ่คันเป็นจังซี่ นี่ล่ะแกบแล้วนี่ แต่ว่ายังบ่ทันปลาสอย คันลงจังซี่นี่ปากกาปลาอีไทย แต่ว่ามันแล่นไปเรื่องของเรื่องคือมันแล่นไป ได้ฮอดปลานกเขาเด้ มันลึงน้ำละติ
ก็แล้วแต่มื้อปลาขึ้นปลาบ่ขึ้น
โอ้ยบ่เห็นดึกดักหยังเลย
นั่นดิ
ทับข้าง บ่ดอกมันทันได้คำ มันทันได้คำ ปลามันก็ให้แล่น กินปลานะ
กีฬาทางใด
แกงบ่
ตัวนี้
เอา คือมีดแท้
ก็มีแต่พี่น้อง ปลาบ่แล่นเลย
คือมันมาเร็วโพด นี่แม่ก็ว่าแกบดีแล้วดิ โอ้สอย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 
หนึ่งตัวสองตัวสามตัว เออ
สอยสอยสอย ถ้าเรียนแบบนี้ต้อง โอ้ยค่าอย่างนั้น สอยสองเส้น เอ้าป่ายังเฮียจ่อย ถ้าสอยหน่อยสอยสองเส้น สามตัว นี่ปะ โอ้อุ้ย มันยังวืดออกเห็นปะ อุ้ยมายังวะ วืดออกไปเลย อย่าว่าเด้อเสร็จทง
แม่งแล้วมัน เสียงแห้งแข็งแห้งเกิน
เออคือดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้น เสียงเพลงคือดังขึ้น ยีลิขสิทธิ์ซะ ป่ายังเราวืดมัน มันป่าสิบทุ่ง นี่มันเสียงจากรีสอร์ท บ่ดอกเนาะ
ไม่
วาย กันแย่งไง แต่ยานแท้ <coughs> ตัวบอกง่ายนี่ <coughs> คือเขาตัวเดียวอะ ว่าเขาเป็นฝูงเนี่ย เอ้า
อืม
นี่บ่ มันคือเป็นคือจะมีปลาหลายตัวนี่ ปลาอีแปงหลายหลายมันก็แนวเดียวเลย แต่ยังเป็นอีแปงหน่อย ห้วยห้วย มาพี่ อุ้ยสะดุ้งติง
หือ
สะดุ้งติง อยู่ข้างล่างหรือเปล่าวะ เนี่ยมันอยู่ข้างล่าง ปลาอยู่ข้างล่างนี่
จักอยู่ไส
สะดุ้งติงบึบๆเลย
มื้อนี้คือเงียบอยู่แต่ว่า มีเสียงหมอลำ
บ่มันต้องค่ำกว่านี้ มันบ่แม่นเวลามันแล้ว5 โมงฮอดไป5 โมงครึ่ง6 โมง ต้องทางเอา พู้นปลาตองใหญ่เห็นบ่
อ่า
อ้าวอ้าว
พี่น้องนั่น
เอา
ได้ตัวหนึ่ง
โอ้ยเห็นคือจังมันเข้าเป็นฝูงนี่ ว่านปลาสอยเป็นฝูงคน ข้างหยังน้อย
อืม สองตัว
อุ่นตัวหนึ่ง ที่รอดได้นี่ นั่น
โอ้
ก็บอกว่ามันเป็นป่าสองเส้นนั่น โอ้ยเสียดายดิ ตอนสิแลนนี่หมดแรงผมว่า ปล่อยไปก่อน สองตัวรุดเบิดเลย
ได้ปลาตะเพียนบ่นี่ ดูบ่นี่
ปลาตะเพียนต้องเห็นมาสั่งว่านกูได้หมดละ แต่ว่าตัวใหญ่เฮีย บูสะดุ้งออกไป ถ้าได้สอง มีบ่ เนาะ
แวง
จมบักคักคือสิบ่มีปลา นี่ มันจะมีปลาอีกอยู่ แค่ในหอดเวลาเนาะ ให้แล่นไปไหนอยู่ โอ้ประตู
อืม ปลาไหม้
เสี่ยวคอนยังวะน้อง อยู่นี่มันมีแต่พวกว่างพวกอีหยัง
เมื่อวานมันแลนมื้อนี้มันอาจจะ แลนก็ได้
ไม่มันขึ้นอยู่กับเวลามันบ่แม่นเวลามันแล่น ถ้าเบิ่งสิพาเอาแล้วนะ บ้านมาบ่แม่นบ่ได้มาเวลานี้เนาะ <coughs> เริ่มแล้วเด้
ฮึ มีหยังล่ะ โอ้ กระแยงสอง
กระแยงสองสอย สอยหนึ่ง คือ ตัวอันตราย หลุดซะ แกงเพิ่มไม่สมเนาะ นั่นมาแล้วว่าหลุดซะอีหลี ปลากระแยงแซ่บอยู่ มันแดนคำๆปลานะ ไปหาว่าปานนั้นเนาะ มีเวลาสิไปเล่นน้ำดอกเลย ไอ้เอ้ยปลาเขาปลาเขา
ใส่โดนนี่
ห่วยต้องบอกจริง
โอ้
อุ้ยแต่ว่ามันคือติ่งแห้ง
ปลาอีไทย
ติ่งแบบโอ้ยผู้หนึ่งว่ามันปลา ใส่มาหือมา ไม่ใช่กับอีแห้งไข่ ใส่ข้างลาย ตัวงามงาม
สร้อยนกเขา
ใส่นกเขาบ่
เออ
ใส่นกเขาข้างลาย
ไม่ใช่
นกเขาข้างลายอีก
บ่มี
นกเขาข้างลายดิ
บ่มี
เอา คุยล่ามดิล่ะ
คุยล่ามกับอันนั้นสร้อยข้างลายซื่อ
โอ้ยเศร้าๆ ข้าหน่อยบ่ค่อยฮู้จักพี่น้องเอ้ย มาแล้วเรือเรา บ่แม่นพะเยนี่ ปลาอีไทยมาอยู่นี่ล่ะปลาอีไทย อุ้ยฝุ่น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  อุ้ย นี่ไหม บ่อนใส่ไก่เลย
เออให้มันบ่อนโลด
เห็นมาเขาในตี
เออ มันมาเข้าแม่
ยกท่านป่าบน ไปแล้ว
โว้ย รอดเบิดล่ะ
เออปลาซอยหน่อย โอ้ยป่าคือบ่มีเนาะ บ่ค่อยมีป่าเนาะ ป่าบ่ค่อยมี
เพิ่นก็สิมีล่ะเฮาบ่มี
เพิ่นมายามยังเพิ่น
เพิ่นสิใส่
เพิ่นสิใส่หรือเพิ่นสิยาม แต่ว่าอ้ายนั่นบ่เห็นมาเลยเนาะเสียงเครื่องสูบเราก็บ่ได้ยิน น้ำหลายๆนี่คือบ่สูบใส่นี่ เฮ็ดเพิงแหมจั่งใดเราไปอยู่
ก็ไปเบิ่ง
อยากไปอยู่ดิ ข้างหยังน้อนี่
ก็หยับมาพี้จักหน่อย
จังว่าล่ะล่ะอุ้ยนั่นเดี๋ยวมันมาแล้ว โอ้ย สืบทอดทายาทวะ
โอ้ย มันแต่ปลาขาบของนี่พ่อ
โอ้ยเอาเด้อบาด เจ็บคอ โอ้รถไฟด่าง ก็เป็นห่วงจังสันลองบ่
อืมอืมอืม
เป็นยัง
อืม
จังบ่ตัวซ้ำเฮียนนี่ ห้วยห้วยห้วยข้างยังบ่ โอ้ย
ใส่โชว์ปลากระดู
ปลากระแยง
หวัดดีพี่น้องน้ำ
นี่ พอแล้วบ่
อืม
เฮ้ยบาทนึง เดี๋ยวลาพี่น้อง อีกบาทนึง บ่แก็บเลยเนาะ ว่าแกมันจะเข้าอยู่นะ บ่เข้า เอา ครับพี่น้อง ก็บ่ค่อยหมานเนาะ ก็บ่ค่อยหมานเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮามาเร็ว เดี๋ยวนี้ล่ะ ให้ทีมงานยกบัดทีนี้ ก็ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง คนที่เบิ่งจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนครับ นึกสิลุ้นบัดสุดท้ายบ่ เอาลุ้นบัดสุดท้ายไปนำกันครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ บ๊ายบาย คันค่ำๆ นี่บ่ว่าแล้ว